สวัสดีครับพี่น้องมิตรบอลแคนแฟนหมอลำครับโอ้ยเป็นหยังเยกขึ้นไปยังอ่ะ <laughs> อย่าบอกว่า โอ้ย โอ้ย เป็นหยังอีกคิดหลายคิดมากพนามากรุงเทพบ่ได้ติบ โอ้ยพี่น้องมาให้ติบเล่าเด้อหมือแรงเด้อไอ้ต้นครับพระเอกต้นครับ โอ้ยตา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 ย
มาเด้อพี่น้อง
บ่ลงมาแล้วบัดนี้
ให้อภัยไป
โอ้โอ้โอ้หมือแรงพี่น้องสิมาหาหลายอยู่ <laughs> ตายตาย
ลงบ่ได้ไม่หยังดอก
แม่เฮ็ดจังไดจังสิลงได้ละบัดนี้พี่น้อง
ลงบ่ได้
ขึ้นไปเฮ็ดหยัง
โอ้ย
โอ้ยเพิ่นสิมาหาอยู่มื้อแลงอ่ะเพิ่นสิมาหาอยู่ไอ้ฮักสวิตอ่ะ
เออเนาะ มาหานี่เด้อไอ้หักสวิตเอ้ย
เยอรมัน เยอรมันอิตาลีมาเบิดละมื้อแลงอ่ะ
โอ้มานี่เด้อมานี่เด้อครับ คันบ่มาข่อยโดดอีหลีเด้อนี่
โอ้ยพี่น้องพุ่นละอยู่เทิงพุ่นละไอ้เงาะเอ้า
เฮ้ยลงจังไดล่ะบัดนี้
แม่ มื้อแลงสิแต่งตัวเป็นไอ้เงาะตามกับอีแก้วเลยมื้อแลง
เนาะ
แม่น
คือสิมุนนี่ปุ้ยดีวะ
เอ้ยม่วนจากกันแล้วน้ำกวนกัน
คือสิม่วนเลยวะ
สองเรือสองเรื่องก็พอกันเนาะ
แล่นตำกันอยู่เนาะ
ป้าผู้ใดโดดหุ่น
มาเอาลงไหม
เอาลงไปบ่ได้
ไอ้แซม
เอาลงยังไง
ลงจังไดล่ะ
โอ้ย เป็นได้ยังไง
ขึ้นมายังเหนียว
เอ๋อ
ขึ้นมานี่ได้ทำความสะอาดมั้งดอก ทำความสะอาดโซล่า
อ๋อทำความสะอาดไว้ โซลาร์เซลล์
แสงดำปื้อปื้ออยู่ แสงโซล่า
เอา แม่งปันปันนังคัก ไปจอดใต้กกไปจังไดมา
สงสัยต้นนั้นวะต้นไส้ต้นโพไหม
จังนี่ว่านกพิราบแล้วนี่
มีรากพร้อม
เอาคือว่าปิดประตู
มันลงไปได้แซมเลย
บรรยากาศยามแลงครับเอา ขึ้นลงยังได้หลายปะเดี๋ยว ขึ้นไปทางนี้เดี๋ยวลงทางนี้ดิ
ขึ้นได้ลงบ่ได้ดิ
ทั้งพุ่นก็เป็นพี่ขมอยกับพี่ชานนท์ครับแม่งเฮ็ดอิหยังล่ะนะ
โอ้ตาย เอ๊ะ ห้องน้ำไหม
ห้องน้ำตินะ
เดี๋ยววะ
อีเลีย
เด้อ
นนท์
อาบน้ำอยู่เว้ยเนาะ
เบ้าไปทั่ว
ห้องน้ำ
เอาอาบก็สิว่าปิดคักปิดเนี่ยติ
จะมาไทยอาบอยู่ในบนโรงเรียนนี่
อยากพาได้วะ
ไว้เนาะครับผม
อีเลียบ่เนี่ย
อีหลี
อ้าวว่าเฮ็ดดีเถอะ
อาบอยู่อาบอยู่กำลังอาบอยู่
เยอะ
เออพอดี
ขี้บ่
อาบน้ำเหรอ
ฮะ
อาบน้ำ
เอา อิหยัง อาบน้ำก็คือว่าเปิดให้เขาเจ้าบ่เห็นน้ำเย็น
ว้าวไหม
คือเฮ็ดดีแต่ว่าหัวเต้าหูได้นี่
พ่อได้อาบครับพี่น้องพ่อได้อาบ
ห้องน้ำพระเอกครับพี่น้องครับโอ้พระเอกชานนท์ครับ พระเอกนนทนนท์ครับห้องน้ำ
ขัน ล้มมานี่ฮาดินี่
เบิ่งห้องน้ำเพิ่นฮัเทียนังก็จ้ออยู่กับกินในกับพระเซ ลมมาเนี่ยโอ้ย เออตายแลนน้ำมันเนี่ย แลนน้ำห้องน้ำน่ะ <laughs> โอ้ยพี่น้อง ห้องน้ำเพิ่น
นี่แล้วมึงจะได้ดี
โอ้รถไอ้หมัดจ้ะไปทางไหนเนาะ ไปทางใดล่ะบัดนี้คน ย่างไปทางไหน <laughs> ผู้ใดคือตากว่าห่มตากคักตากแน่เถอะ ปาด ตากสีได้บ่ เด้ ปาดปลาแดกแม่ตำดังหุยๆ กินปลาแดก โอ้ นางเอกน้อยประจำทีมงานครับพี่น้องครับ เป็นมาซื้อส้มตำ
บ่เอาหวานเนาะพี่
บ่หวานเลย
ผู้ใดเนี่ยลำโพง
ปันปัน
ปันกับ เวิร์ด
เวอร์
เจอสเตลุด
เวอร์ซัก
สร้างยังไงแม่ตำทั่วเนาะเจ้ามักเนาะ
ตำทั่วกับตำแตง โคละจักบาทจ้ะ
ครกละ50จ้า
คุณไปได้คุณไป
ไอ้บ่ติดลิขสิทธิ์ติวะ
ต้องเลี้ยว
ฮะ
ต้องเลี้ยว
เออใช่คิดเดียวเนาะ อย่างนี้ก็ไม่สิติดลิขสิทธิ์ พอได้นั่งกิน ปาดครับ ยังกินนะ
อูดองอันนี้เคยไหม
ไหนไหมนางไก่แด้
เนื้อนาง เคยไหมเด้
ปาดอันนั้นไหมอันชีป้าได้ไหม อันนี้ไหม
มาแม่มาชิมมาชิม
พอ
เดี๋ยว ไม่ลูก
อันนี้ไหม
จัด
โอ้ย
นี่บอกเขาว่าตายยังเขียด เป็นที่ที่ ตายยังเขียด
ผักเนาะ
สมัยตะกี้มันบ่มีอันนั้นเด้บ่มีสวม มันเลยไปนั่ง
ตายยังเขียด
นั่งมันนี่ แต่ไม่งามค้ำไว้ไหมเฮ้ย นั่งลงเลยใส่ไม้งามค้ำไว้ พอดีงูมา
ของเสียบ
จังสิว่านั่นเนาะ มึงยาหนามึงยังไกลมาทางนี้นะตายยังแจดนะมึง <laughs> ไม่ค้ำจะล่ม มาแม่
ทอดเฉียดแม่ ผมบรรยากาศรอบๆครับพี่น้องครับ โอ้ นั่นเหรอโอ้สวัสดีพี่นิกรครับ
กำลังเมียนควายอยู่
เย้กินข้าวไปล่ะ
ครับผมเขาเที่ยงให้กินว่อง
ดี
ค่ำค่ำว่องหันก็เลยท่านหิว
<laughs>
พอหยุดแล้วเอิ่นสวนอยู่ กำลัง
เจ้าถอดเฉียดอยู่เหรอ ถอดเฉียดหน่อยแต่เสียบยังไปไหม อ๋อคนหน่อยอาบน้ำแล้ว
บ่อาบปุ่นอาบแล้ว
ดาวะ
อืม พี่นางพี่มันจังบ่
เราไปเบิ่งบรรยากาศข้างในครับเต็นท์ไง เต็นท์ไงเป็นยังไง บรรยากาศหน้าเวทีครับ พี่น้องได้เบิ่งครับ มาแรงมาให้กำลังใจกันหลายๆครับอยู่พัทยาสาย3เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สมีได้กันแล้วกันครับมื้อแรงมาให้กำลังใจกันหลายๆครับ พัทยาสาย3ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่กันแล้วกันครับ